มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่นาคราชนะครับ เราจะทำการสับไพ่จำนวน เก้า ครั้งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็จะเลือกไพ่สี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ ใบที่หนึ่งการงานได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว ใบที่สองการเงินได้ไพ่นาคโศกา ใบที่สาม ความรักได้ไพ่นาคเพลินทารา และสุดท้ายสุขภาพได้ไพ่นาคเนรมิตเมืองนะครับ มาดูทีละเรื่องกันนะครับ หน้าที่การงานสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้น ได้ไพ่นาคถวายดวงแก้ว ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาก็บ่งบอกไว้ว่า การงานมีความเจริญก้าวหน้าธุรกิจมีการขยับขยาย มีเกณฑ์การเดินทางเป็นหมู่คณะ นอกจากนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็เอ็นดูเมตตา มีอะไรเข้าหาผู้ใหญ่ ปรึกษาทุกอย่างสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ด้านการเงินท่านที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่นาคโศกา มีเกณฑ์การผิดหวังวิตกกังวลกุ้มเสียใจในเรื่องของการเงิน ระวังลูกหนี้นะครับใครมีลูกหนี้เจ้าลูกหนี้ก็จะใช้หนี้ได้ยาก หรือบางคนก็จะชักดาบไปเลย คนที่หยิบยืมเงินไปก็มีโอกาสสูญเสียมากกว่าได้คืน ระวังถูกหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วงนี้ ควรงดการลงทุนทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ มีโอกาสผิดหวังนะครับ ด้านความรักนี่ก็คือไพ่นาคเพลินทารานะครับ ในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์จะต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามให้ดี จะทำให้รู้สึกสับสนวุ่นวายใจวิตกกังวลคิดมากปวดหัว คิดถึงอยู่ล่ำไป หรือถ้าหากคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมักจะไม่ค่อยลงรอยกัน ต่างคนก็มีมุมมองคนละอย่าง ระวังมีปากเสียง ช่วงนี้ควรหาเวลาท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายในเรื่องของความรักได้นอกจากนั้นการเดินทางก็จะนำโชคลาภมาให้อีกต่างหากนะครับ ด้านสุขภาพนั้นได้ไพ่นาคเนรมิตเมือง การพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน เครียด กุ้มวิตกกังวล ควรหาเวลาพักผ่อนบ้างเพื่อให้จิตใจผ่องใสผ่อนคลาย จะได้คลายเครียดลงไปได้บ้างนะครับ นี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คำทำนายมีผลระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ